สวัสดีค่ะ Good afternoon. Voice of Vowels เสียงของสระตอนที่ 4 นะคะ เสียงโอเทียบสระโอของไทยเรา เกิดจากโอตัวเดียว เช่น go so เกิดจาก OA เช่น boat เกิดจาก O สองตัว เช่น bloat เกิดจาก OUGH เช่น toe dough เสียง O เกิดจาก OU เช่น zone เสียง O เกิดจาก OW เช่น follow เสียง O เกิดจาก EW เช่น so เกิดจาก AU เช่น move เกิดจาก OG เช่น cologne เสียง O เกิดจาก O ตัวเดียวมี E ตาม เช่น home hope เสียงอเทียบสระอของไทยเรานะคะ เกิดจาก O ตัวเดียว เช่น clock เกิดจาก A เช่น watch เกิดจาก AU เช่น cauliflower เกิดจาก O สองตัว เช่น cot cock นะคะ เกิดจาก O สองตัว เช่น cock นะคะ เสียงอนะคะ เสียงอเกิดจากสระอของไทยเราเอาเทียบกับสระอของไทยเรา เสียงอนะคะ เทียบสระอของไทยเรา เกิดจาก A เช่น on small เกิดจาก AR เช่น dwarf เกิดจาก AL เช่น cock เกิดจาก OR เช่น horse เสียงอเกิดจาก AU เช่น coach เสียงอเกิดจาก OUGH เช่น odd เสียงเอีย เทียบสระเอียของไทยเรานะคะ เกิดจาก EAR เช่น year เกิดจาก EA เช่น idea เสียงเอียเกิดจาก ERE เช่น sincere เสียงเอียเกิดจาก IOR เช่น superior Voice of Vowel นะคะ เสียงของสระตอนที่ 4 ก็จะมีการใช้ประมาณนี้นะคะ ก็พบแต่สิ่งดีๆในชีวิต มั่งมีเงินทองไม่เจ็บไข้ Good luck and good team to be rich. สวัสดีค่ะ Good afternoon.